อ่าออกมาแล้วโอ้โอ้ อ่ะ
มาไหมมาเนี่ย มาดิ
มาหาแม่
ไม่ตกหรอกโอ้โหผมคนเดียวไม่ไหวหรอก
เดี๋ยวพ่อตีนะ
ได้ดิ
มานี่มาแล้วมาหาแม่มา
ได้ดิได้
เอ้ยคนสวยคนสวยไงลูกโอเคยังคนสวยโอเคยัง
ฮัลโหลได้ยินได้ยินเปล่า
เฮ้ยตัวอะไรกัดตูดวะ
นั่นแหละดิ
ตัวอะไรกัดตูดวะเออ
ได้ยินหรือเปล่า ฮัลโหลพี่ ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
อ่า
เออ
อ่ะน้องตังน้องตังอ่ะหาน้องตังเนอะ
ไม่มีไม่มี ไม่มี
ตังเล่นกับน้องหน่อยลูกตังเอ้ย
ได้ดิพี่เดี๋ยวคุยให้ได้อยู่แล้ว ไม่ใช่พี่ก็มาเถอะโอ้โหผมคนเดียวแม่งเหนื่อยเนี่ยขนาดเมื่อคืนพี่มาดีว่ายังมีมีพี่มา
ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอา ไม่เอานะ
โอ้โหไอ้บนรถผมจับหมดเลยหมดเลยหมดเลยเนี่ย
รักกันรักกันเนี่ยรักกันนะลูก มีตังหาน้องหน่อยสิลูกมีตังหนีละ เอาเด็กดำลงมาเร็ว
โอ้นะนะนะโอ้ไม่ไหวผมคนเดียวกำลังสองจิตสองใจอยู่